สบายดีพ่อพี่น้องฝั่งลาวและสวัสดีพ่อพี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าอีกแล้วกับช่อง YouTube บ่าว Phon Studio และก็ Facebook แฟนเพจบ่าว Phon Studio เนาะพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้บ่าวพรก็ได้มีโอกาสเนาะมาถามเจ้าของรถเนาะพี่น้องราคาที่เพิ่นบุกเบิกบ่หรือว่าดุดไร่ไถนาอิหยังประมาณราคาเท่าใดบ่าวพรก็ยังบ่แน่ใจเนาะว่าราคาอยู่ฝั่งลาวเท่าใดเนาะพี่น้อง และก็เป็นโอกาสเลยแหละที่จะเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยเบิ่งว่าเฮ็ดเกี่ยวกับรถแทรกเตอร์รถไถใหญ่หรือว่ารถดุดภาษาลาวเอิ้นเนาะว่าราคาเท่าใดเนาะพี่น้องเดี๋ยวบ่าวพรจะไปสอบถามผู้ที่เพิ่นเป็นเจ้าของรถเนาะนี่เนาะพี่น้องเจ้าของรถสบายดีเจ้า
เจ้าสวัสดี
อยากมาถามว่าเกี่ยวกับอันเรื่องเฮ็ดรถไถใหญ่นี่หมายถึงว่าราคาเท่าใดอยู่ฝั่งลาวเนาะ
ก็เรื่องเฮ็ดรถไถใหญ่ราคารถไถนี่บ่
บ่หมายถึงว่าการบุกเบิกการหยัง
อ๋อการบุกเบิกนี่เนาะก็คือว่าถ้าเป็นพื้นที่ป่านี่เฮาก็เบิกนี่เฮาก็เอาในราคาที่ว่า 25,000 เนาะถ้าเป็นเงินไทยก็สิราวๆอะไรถ้าเป็นเงินบ้านเฮาก็สิราวๆ15 ล้านเนาะ
25,000
แม่น
หมายถึงว่าจักเม็ดคูณจักเม็ด25,000
25,000 นี่ก็100 เมตรคูณ100 เมตร
อ๋อหมายถึงการบุกเบิกป่า
แม่น
ก็คือราคานี่หมายถึงว่าพวกที่เจ้าของรถก็เอาตามมาตรฐานแล้วบ่หรือว่าแล้วแต่คนจะเอิ้นจะหยัง
ก็แล้วแต่คนจะเอิ้นบางเทื่อเฮาก็เบิ่งพื้นที่ขึ้นกับความเหมาะสมเนาะถ้าเป็นป่าโคกบ้านเฮามันก็อยู่ในราคาเกณฑ์ส่ำนี้เนาะ
ถ้าป่าแบบไม่ใหญ่ก็ราคาหนึ่งอีก
ถ้าป่าแบบไม่ใหญ่ก็อยู่ในเฮกตาร์หนึ่งก็ประมาณ20 ล้าน
อ๋อโอเคนะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งเนาะบ่อนเพิ่นบุกเบิกกล้องเขาตามมานี่เนาะ กา จักแมตคูณจักแมตก่อนบางอย่างเนี่ย
นี่วะ อ๋อตัวนี้นี่ก็คือเฮาเฮ็ดนี่เนาะอยู่ในราคา4 ล้านกีบนี่ก็เพราะว่ามันป่ามันบ่ได้
ป่าบ่หก
ป่าบ่ได้หกปานใดอยู่ในราคา
อ๋อ
4 ล้านกีบนี่ นะคือมันหกขึ้นแล้วนั่นก็มันก็สิราคามันก็สิขึ้นอีกเนาะแต่ว่านี่มันป่ามันก็บ่ได้หกปานใดเนาะ
อ่ะย่างมาพี่ก่อนเนาะ ก็คือป่านี่เป็นป่าแบบแล้วแต่ป่าว่าซั่นซะเนาะ
แม่นแม่นแม่น แล้ว
แล้วแต่ป่า <laughs> ถ้าป่าอันนกป่าพี่ป่าไม้หลายก็แพงขึ้นอีก
<laughs> แม่นแต่ป่ามีป่าไม้หลายมันก็แพงขึ้นเองเนาะ
เอา สมมุติว่าดุดไร่ดุดนาได้ซะ
ดุดไร่ดุดนาบ่
แม่น
ดุดไร่ดุดนาเนี่ยเราต้องเบิ่งเนื้อที่มันขึ้นกับว่าพื้นที่แปลนบ่หรือว่าหกบ่ถ้าเป็นนาเพื่องก็เฮาก็ปรับเอาแบบว่า อิงตามความเหมาะสมเนาะเฮาเบิ่งกันอิงตามความเหมาะสมถ้าเป็นอิงตามดินมันสูงมันต่ำเนาะ ถ้าเป็นนาเพื่องเนาะ
ถ้าเป็นนากลางโคกบุกเบิกใหม่ก็
ถ้าว่า ก็ถ้าเป็นนาบุกเบิกใหม่ก็เฮกตาร์หนึ่งก็ประมาณ50,000 บาทเนาะถ้าเป็นเงินไทยถ้าเป็นเงินลาวก็สิประมาณ30 ล้าน
อ๋อ
อยู่ใน1 เฮกตาร์เนาะเฮกตาร์หนึ่งมันสิมีอยู่6 ไร่
เฮกตาร์หนึ่ง6 ไร่นะพี่น้องและพ่อแม่พี่น้องบางไทยก็เอ้าบ่พร
แม่น
ทั้งพุ่นก็เจ้าเอิ้นเฮกตาร์นี่จักไร่อิหยังประมาณนี้ ก็คือพันคูณพันบ่
ก็คือทางฝั่งไทยเพิ่นนี่สิเอิ้นเป็นไร่เนาะแต่ว่าทางบ้านเฮานี่เพิ่นสิเอิ้นเป็น
แม่น
เฮกตาร์เนาะแต่ว่าคันเว้าเป็น เฮกตาร์นี่พี่น้องทางฝั่งไทยคือสิบ่เข้าใจปานใดเนาะเพราะว่าทางเพิ่นนี่สิเอิ้นแต่ว่าเป็นไร่เนาะ
แม่น เป็นไร่ ก็คือเฮกตาร์หนึ่งประมาณ6
แต่ว่า
ไร่
แม่น6ไร่
อันสมมุติว่า ดุดนานี่1 เฮกตาร์นี่เท่าไหร่เกาะองค์ยานี่
1 เฮกตาร์นี่บ่ถ้าเป็นเงินบ้านเฮาก็ประมาณ30 ล้านถ้าเป็นดินที่ว่าเป็นป่าเนาะเพราะว่าเฮาไล่คิดไล่ค่าเบิกป่าเลยใน100คูณ100เมตรเนาะ ถ้าว่าเป็นดินนาเพื่องก็สิบ่แพงเนาะเฮาเบิ่งถึงตามความเหมาะสมเนาะ
อ๋อ
ถ้าว่าเป็นเงินบ้านเฮามันก็30 ล้านนี่โอ้ว่าหลายเด้แต่ว่าเป็นเงินทางฝั่งไทยก็
แม่น <laughs>
50,000 บาทเนาะ40,000ปลายก็ถือว่าบ่แพงก็ถือว่าธรรมดาอยู่เนาะ
ประมาณนี้ เนาะพี่น้องอันนี้คือราคาเนาะพี่น้องการราคาแล้วแต่สภาพการเนาะบ่ว่าสิเป็นถ้าว่าเดินแปลนก็ราคาหนึ่ง
แม่น
ถ้าว่ามีเดินแบบว่ามีป่าโคกสิก็อีกราคาหนึ่งเนาะ
แม่นแม่น
ส่วนหลายอันหลักๆที่รถไถใหญ่นี่ส่วนหลายมีปัญหานี่มีปัญหาเรื่องใด
อันใด
หมายถึงว่าถ้าว่าเจอป่าเจอหยังไปสินะที่มันเป้เพ
รถ ก็ปัญหาก็ทุกอย่างเนาะมันก็ขึ้นอยู่กับโชเฟอร์นั่นแหละถ้าว่าโชเฟอร์เก่งเบิกป่านี่มันก็รถก็บ่ค่อยมีปัญหาถ้าคนบ่เก่งนี่ก็
อืม
มันก็สิมีปัญหาเรื่องยางเนาะแล้วก็เรื่องไม้ทางรถ
ส่วนหลายหลักๆนี่คือยาง
แม่น
ยางนี่แม่นไปอยู่แล้ว
ยางนี่ต้องมากลัวอยู่แล้วเพราะว่าเบิกป่ามันสิมีน้ำมีไม้เนาะเราต้องใช้ความระมัดระวัง
อ๋อ
แล้วก็ต้องใช้คนเก่งอีกโชเฟอร์นี่ต้องใช้คนเก่งและประสบการณ์เนาะ
<laughs> สมมุติว่าอันนี้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นอยากรู้ว่ายาง
เก่ง
ยางเส้นหนึ่งเส้นใหญ่ๆราคาเท่าไหร่ทางพี่
โอ้อยู่ทางบ้านเฮานี่บ่ ต่อเส้นหนึ่งเนาะต่อเส้นหนึ่งมันก็17,000 บาทเนาะ
17,000 บาทนะพี่น้อง
17,000 บาทมันก็สิราว11 ล้าน
อ่า
12 ล้าน
แต่ว่าอยู่ฝั่งไทย พ่อแม่พี่น้องก็ต้องไปพิจารณาเบิ่งเนาะเส้นใหญ่ๆอันนี้ก็แล้วแต่คุณภาพเนาะ
เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆกัน
เบิ่งใกล้ๆกันนะพี่น้อง
มาพี่
แต่ว่าน้องพี่น้องก็คือว่าแหละอยู่ฝั่งลาวก็ เขานำกับเจ้ามานำเข้ามาเด้
แม่นเพราะว่าอยู่บ้านเฮาก็นำเข้ามาจากทางไทยเนาะ คือยางเส้นนี้นี่มันก็สิตกอยู่ในวัง 17,000 บาทเฉพาะยางนอกเพราะว่ามันเป็นรุ่นของโอตานิรุ่นดี
นี่เด้เนาะพี่น้องยี่ห้อ
นี่เด้ยี่ห้อโอตานินี่แต่ว่าเป็นรุ่นดี ก็ ถ้าเป็นยางหน้าก็สิบ่แพงยางหน้าก็เพราะว่ามันมีหลายยี่ห้ออยู่
แต่อันนี้จะมีจักยี่ห้อ
ยาง ตัวนี้มันมี2-3ยี่ห้อมี MRL แล้วก็มีโอตานิบิสโตนแต่ว่าของบิสโตนนี่สิแพงกว่าแต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าอยู่ในมาตรฐานที่ว่าคักยางตัวนี้ก็
ถือว่ารายการเนาะ
โอตานินี่ส่วนหลายนี่ยางหน้าสิไปก่อนเวลาเขาเบิกป่าเนี่ย
อ๋อ
ยางหน้าไปก่อนเพราะยางหน้ามันสิลุยเข้าไปก่อนเด้เพราะเฉพาะยางหน้าเนี่ยเพราะยางหลังนี่เผื่อสิฮอดยางหลังนี่
ยัง ดูไปก่อนเนาะ
ยางหลังมันสิกุ้มหลายประมาณ5-6 ปี
คือว่าคุ้มเนาะเอา
แม่นเพราะยางหน้านี่สิบ่ล้นปานใด
คือไปซื้อนี่ไปซื้ออยู่ฝั่งไทยบ่หรือว่าฝั่งเขาเอง
บ่ซื้ออยู่ฝั่งลาวเขาเองเนี่ยอยู่ฝั่งลาวอยู่สวรรณเขตมีหลาย
เพราะว่ามันมีศูนย์เข้ามาเนาะ
แม่นแม่นแม่น
และส่วนอันมีงานนี่อยู่ฝั่งลาวนี่ส่วนหลายจะเป็นเดือนอย่างไรกว่า
ช่วงอยู่พังบ้านเขาบ่คันเป็นพังบ้านเขานี่มันช่วง ก็แล้วเข้ามันก็มีเลยแหละเพราะว่าบ้านเขากำลังพัฒนาการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะการเฮ็ดไร่นาแล้วก็ สวนมันกำลังอยู่ในการพัฒนาบ้านเฮาก็ถือว่างานรถไถนี่ถือว่าหลายเนาะ ก็เฮ็ดตลอดเลยเพราะว่าถ้าเป็นยามนาเฮาก็
ก็เริ่ม
ປູກອ້ອຍອີກ ຖ້າເປັນยามนั้นก็
อ๋อก็คือ
ເພາະ ว่างานเฮามีตลอด
มีตลอดแต่ว่ายามดำนานี่ก็ ยามลงไร่ลงนาก็หยุดบ่
ยามลงไร่ลงนานี่ก็หยุด ถ้าฝนตก
อ๋อหยุด
ก็หยุด
ก็เริ่มเดือน 11เดือน 12เนาะพี่น้องเริ่มเฮ็ดอันนี้แต่ว่ารถอยู่ทางบ้านเฮานี่ยังบ่ค่อนยังบ่หลายเนาะพี่น้องยังบ่หลายแล้วก็ตลาดนี่ค่อนข้างจะยังต้องการหลายอยู่เนาะ
แม่น แม่น แม่นแม่น
แล้วก็ FC ฝั่งไทยก็บอกว่าบ่พรอยู่พุ่นเขาเจ้าคิดไล่จังไดก็คือตามที่เพิ่นเว้าเนาะพี่น้องคิดไล่ตามแบบเนื้อที่ว่าซั่นซะแต่ว่าในมาตรฐานไล่แบบทั่วไปก็แล้วแต่ประมูลกันเนาะ
แม่นแม่นแม่น
บางทีป่าหกป่าหยังก็ ราคาหนึ่งอีกเนาะ
แม่น
แล้วก็อยากถามเรื่องน้ำมันมื้อหนึ่งถ้าว่าเฮ็ดเบิดมื้อนี่เบิดหลายปานใดน้ำมัน
โอ้ถ้าเป็นรถ M95 นี่มันสิเปลืองเด้อพี่น้องถ้าเป็นงานรุดนานี่มื้อหนึ่งประมาณ60หา70ลิตรเนาะถ้าเป็นงานรุดนา ถ้าเป็นงานเบิกป่านี่ก็บ่เปลืองปานใดประมาณ40ลิตรงานเบิกป่านี่
แม่นบ่
แม่น
อ๋อมื้อหนึ่งอะเนาะ
เพราะว่า แม่นแม่น
ถ้าว่ารุดไร่อ้อยได้สัตว์ไร่อ้อย
ถ้าเป็นไร่อ้อยเนาะเฮาเอาเป็นไร่ก็อาจจะถูกกว่าพังไทยบ่หรือว่าอาจจะแพงทางพี่น้องพังไทยบ่หรือว่าแนวใดเพราะว่าอยู่พี่หันไร่หนึ่งก็300,000กีบเนาะไทยส่วนน้อยเนาะในหนึ่งไร่เนาะ300,000กีบก็ถ้าเป็นเงินไทยก็สิประมาณ 400 450
400กว่าบาทเนาะ อันนี้คือไทยไร่อ้อย
ไทยไร่อ้อย เพราะว่าไทยนี่แพงแล้ว
แต่ว่าอยู่ฝั่งไทยบ่ฮู้ว่าราคาเท่าใดนะพี่น้องก็คือทางลาวนี่ประมาณ400กว่าบาทไร่หนึ่งไทยไร่อ้อยเนาะหลังจากไทยไร่อ้อยแล้วมีหยังอีกที่จะไปเฮ็ด
ก็ถ้าไทยส่วนน้อยแล้วก็มันก็ต้องมีงานส่วนมันคือยามนี้เนาะถือว่าช่วงเดือน11นี่มันสิเป็นฤดูการปลูกอ้อยปลายฝนเนาะเราก็ต้องปลูกอ้อย แล้วปลูกอ้อยแล้วมันก็สิมีงานนี่แหละคือแบบเราเฮ็ดนี่เนาะเบิกป่าไถสวนมันเพราะว่าบ้านเฮามันยังเป็นป่าหกนี่หลายเนาะ
แม่น
เพราะว่าความต้องการของชาวสวนเฮาก็หลายเด้อนี่เนาะกำลังอยู่ในการพัฒนานะ
เป็นในรายงานรถไถอยู่ทางฝั่งลาวนี่เดินไปได้ดีอยู่บ่
โอ้งานรถไถทางบ้านเฮานี่ถือว่าดีเด้
ดีเนาะ
แม่นถือว่าดี
พอตลาดยังบ่ทันหลาย
แม่นตลาดยังบ่ทันหลาย
ส่วนหลายก็มีแต่ลูกน้องแล้วครับเนาะ
แม่นแม่นส่วนหลายก็มีแต่ทีมงานนายน้องแหละครับ
ส่วนหลายให้เพิ่นเป็นวันบ่ครับ
ก็คือจะเพิ่มครับนี่ก็เอาให้เป็นเปอร์เซ็นต์เนาะเปอร์เซ็นต์ก็คือว่า 10% เนาะเพราะว่า
ของมูลค่านั่นๆ
แม่นของมูลค่างานนั่นเนาะสำหรับว่าอ้าวคืองานว่า 10,000 บาทเนาะก็จะเพิ่มเขาก็ได้1,000 บาท
อ๋อไล่เป็นไปสิถ้าว่าให้เป็นเดือนก็ลุบแล้วเนาะ
แม่น ถ้าเป็นเดือนนี่ก็คือสิบ่มีคนเฮ็ดเนาะเพราะว่าโชเฟอร์เขาก็เก่งอยู่ในระดับฝีมือถือว่า
เออ
เก่งเนาะถ้าเป็นเดือนนี่ก็โอ้เดือนหนึ่งซำเดือนละหมื่นเขาบ่ขับได้รถไถนี่ก็ประมาณเพราะว่าเขาขับเป็นเปอร์เซ็นต์นี่เดือนหนึ่งเขาสิได้ประมาณหมื่นหมื่นปลาย20,000มานเลยก็30,000โชเฟอร์นี่
มันก็คือบ่ได้เนาะ
ประมาณสุดเนาะ
ถ้าต้องมีงานเรื่อยๆเนาะ
แม่นเขาต้องมีงานป้อนเขาตลอด
งานในนี่นะจักล้านก็เขาจ้าง
ตัวนี้วะตัวนี้4 ล้านกีบ
4 ล้านกีบนะพี่น้องอันนี้ก็ถือว่า กว้างพอสมควรอยู่เนาะ
ประมาณ2 ไร่
และส่วนเนาะพี่น้องส่วนเจ้าของอันรถดุดนี่ก็ภาษาลาวเอิ้นรถดุดเนาะพี่น้องอยู่ฝั่งลาวแต่ว่าอยู่ฝั่งไทยก็คือรถไถใหญ่เนาะก็คือเฮ็ดช่องคือกันบ่
ก็เฮ็ดคือกันหากะเฮียนเฮ็ดใหม่ๆ
ฝากช่องในให้ FC ทางบ่าวพรฮู้เพื่อจะกัน
สบายดีพี่น้องเนาะจังไดก็ขอฝากช่องนำแน่เนาะเพราะว่าหากะหัดเฮ็ดช่องใหม่ๆก็ชื่อช่องก็ช่องเบาโลดคูโบต้าเนาะเฮ็ดเกี่ยวแก่กับ เครื่องจักรการเกษตรเกี่ยวแก่กับการเกษตรนี่แหละเนาะก็จังไดก็ฝากพี่น้อง FC เป็นกำลังใจให้เนาะกดติดตาม
ถ้าเพื่อนพี่น้องคนใดที่เบิ่งคลิปในขณะนี้ก็ ฝากไปกดเป็นกำลังใจให้เพิ่นเนาะเพิ่นก็กำลังเฮ็ดคลิปเอาแล้วเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็สิขอตัวลำลาพ่อพี่น้องทุกๆท่านละเด้อเอาไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่เนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องก็คือมาถามเพิ่นนั่นแหละเรื่องการรถเถาะรถไถแล้วก็เป็นการให้พ่อพี่น้องทาง FC ฮู้ว่ารถไถอยู่ฝั่งลาวเพิ่นคิดค่าไถจังใดก็ตามที่เพิ่นบอกมาแหละเนาะ
นะจะได้กระพากช่องในเด้อพี่น้องชื่อช่องก็เป็นภาษาไทยเนาะเบาโลดคูโบต้าเนาะก็จังได้กระพากพี่น้องช่วย เป็นกำลังใจเนาะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเฮาเนาะสำหรับคลิปนี้ก็
ไปก่อนเนาะ
เอาขอขอบใจหลายๆจ้าขอบใจหลายๆบ่พร
สบายดีพ่อพี่น้องกลับก่อนสบายดี พี่น้อง โอเค